หนึ่งข้อผิดพลาดที่อาจจะสร้างปัญหาให้กิจการในอนาคตนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคล ไม่ว่าจะเป็นห้างหรือจะเป็นบริษัทก็ตาม แล้วปรากฏว่ากิจการนะคะได้กำไรเยอะ แต่ไม่อยากเสียภาษีแพง และอาจจะได้รับคำแนะนำที่ไม่ถูกต้อง เช่น แนะนำให้เอาชื่อใครก็ได้ที่รู้จัก หรืออาจจะเป็นพนักงานที่เคยทำงานอยู่แต่ลาออกไปแล้ว เอามาสร้างค่าใช้จ่ายอันเป็นเท็จกับทางกรมสรรพากร แล้วเอาต้นทุนตรงนั้นนะคะมาใช้เพื่อที่จะทำให้อะค่ะกำไรของคุณลดลง และช่วยให้ตัวเองอะค่ะเสียภาษีได้เซฟลง แต่เวลาที่สรรพากรมาตรวจพบอะค่ะแล้วอะค่ะเขามาเจอเขาก็จะมีการบวกกับทางภาษี และจะมีเรื่องของเบี้ยปรับเงินเพิ่มเข้ามาด้วย นี่คือปัญหาที่กิจการที่คิดว่าวันนี้จะเซฟภาษีแต่สุดท้ายกลายเป็นนะคะ ต้องมาเสียค่าภาษีแพงๆจากความไม่รู้นะคะ และนี่คือหนึ่งสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะคะ และถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ